อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วง Be My Guest วันนี้นะคะ เรามีตัวแม่ตัวจริงของวงการบันเทิงค่ะ เขาบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่รู้จริงในเรื่องของแวดวงบันเทิงหลายเรื่องมากๆ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หลายคนยังไม่รู้ว่าเธอเป็นคนที่รู้จริงในเรื่องของความสวยความงามด้วยมิฉะนั้นแล้ว ปัจจุบันนี้คงไม่ได้นั่งสวยอยู่ข้างๆดิฉันตรงนี้นะคะ
ใช่นะคะ
มาพิสูจน์ด้วยตาคุณผู้ชมกันเองเลยดีกว่ากับคุณเอิร์กพรหมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าให้คุณเอิร์กหายใจก่อนเพราะเห็นเหนื่อยมาก
ะ
รายการสดจริงๆเลยนะ
สดมาก
วิ่งมาจากรายการสดอีกรายการหนึ่ง
วิ่งมาจากอีกรายการหนึ่ง
แล้วมาสดต่อที่นี
แต่ขัดใจนิดนึงตัวแม่เลยนะคะคุณพี่
่
ตัวแม่
นี่ตามสคริปต์ก็บอกมาเลยนะคะ
ตัวแม่เลยค่ะพี่โอต้องเป็นตัวแม่จริง
จริงๆเราก็แอบเจอกันอยู่บ่อยๆเนาะ
ใช่ผลัดกันไปเป็นแขกรับเชิญกันค่ะ
ไม่ ไปเป็นรายการนู้นรายการนี้กันนะคะก็
ๆค่ะ
แหมจะไม่ถึงกับแม่นะ แต่ว่าอยู่วงการมาสักพักใหญ่พอ
ค่ะก็รู้
อืม
สมควร
เรื่องอะไรมาค่อนข้างเยอะ
ก็โดยเฉพาะข่าว
แต่รู้ลึกรู้จริงไง
แต่หลาย
ทั่ว
<laughs>
คน
ไปข่าวบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ทำมาตลอด
นี่แบบว่าอยากรู้มีอะไรอัปเดตอยู่ในแวดวงบันเทิงต้องมาถามคุณเอิร์กแต่อีกอย่างหนึ่งที่บอกเอาไว้ค่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณเอิร์กเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างดีมาก
ใช่
ค่ะ
คือเห็นเอิร์กมาตั้งแต่เห็นกันมานานพอสมควร
ใช่เอิร์กดูพี่ตั้งแต่เอิร์กเด็กๆอะค่ะ
ใช่ไหมคะพี่ก็เห็น เอิร์กมานานพอสมควรนะตั้งแต่เอิร์กเข้ามาในวงการแต่มาถึง
<laughs> ตั้งแต่เอิร์กเด็กๆเหมือนกันเนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้นี่จะบอกว่าหน้าเอิร์กนี่นะคือหน้ากริบหน้าเด็กหน้าใสเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเกิดมาจากอะไรยังไงคะ
มันก็เกิดจากการต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
อืม ทำงานทุกวันใช่ไหม
ด้วยคือต้องยอมรับว่าด้วยอายุ
อืม
แล้วเนี่ยเราก็ไม่น้อยแล้ว
จริงเหรอเท่าไหร่
ค่ะ
อายุเราก็
เอง 20 กว่าๆเอง
ทดไว้ทดไว้ฝากธนาคารลืม
<laughs> อายุเราก็ไม่น้อย และที่สำคัญก็คือเราพยายามชะลอให้มากที่สุด คือต้องเรียกว่าแข่งกับธรรมชาติให้มาก
เออ
ค่ะ
ที่สุดเนี่ยนะ
เออเออ
ค่ะ
คะเพราะว่าด้วยอาชีพแล้วเราก็ต้องทำงานหน้าแสงไฟแต่งหน้าเยอะ
ใช่ค่ะ
พวกฝุ่นแดดเวลาถ่าย outdoor อะไรต่างๆเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
อืม
บางคนอยู่แต่ในออฟฟิศยังดีกว่าเรานะเรานี่ประเภทเจอทุกสิ่งทุกอย่าง
อ้าว
จะฝุ่นเอยฝนเอยอะไรมาเต็มไปหมด
ใช่
แต่เขาบอกว่าอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเจอแอร์ทั้งวันก็หน้าแห้งเหมือนกัน
ใช่ หน้าแห้งหน้า
ใช
คือเรียกว่า
่
แห้ง
ยุคนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้หน้าผู้หญิงเราแก่ไวจริงๆเนาะ
ทุกอย่างอะค่ะทุกอย่างมันประดังประเดมาหมดเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าคุณผู้ชมต้องดูแลผิวหน้าถ้าอยากจะสตาฟให้หน้าใสหน้าตึงหน้าเด้งไว้เหมือนอายุสัก20กว่าๆก็ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่20กว่าๆไม่ใช่แบบ40แล้วค่อยไปดู
จริง เออ เออ
แล้วค่อยไปดูมันก็ช้า
อะไรเงี้ยบางทีมันไม่ทัน
มันช้าไปนะ
ค่ะแต่คราวนี้ถ้าใครที่แบบหน้าค่อนข้างจะพังไปแล้วเพิ่งมาฟังจากเอิร์กวันนี้แล้วแบบไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันพังไป
มัน นะ
ทำยังไงดี
นิดนึงแล้วจะทำยังไงคะ
คือ เอิร์กเนี่ยต้องเอิร์กมีตัวช่วยอันหนึ่งค่ะคือจริงๆตัวเราเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องเพชรชอบเรื่องอัญมณีคือแล้วเราก็เพิ่งมาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเพชรเนี่ยมันจะสวยแล้วก็มีคุณค่ามีราคาในตัวของตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเพชรเนี่ยยังสามารถที่จะมาสกัดทำเครื่องสำอางแล้วดูแลผิวหน้าได้อย่างดี
ฮะ จริงเหรอ
เคยได้ยินนะคะ
อย่างตัวที่เอิร์กใช้เนี่ยนะคะไนรันไดมอนด์ซีรั่มเนี่ยนะคะซึ่งเขาเป็นตัวที่เอาเพชรเนี่ยมาบดละเอียด
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากบดละเอียดแล้วเขาสกัดออกมา
อ๋อ
ทำเป็นเครื่องสำอาง
โอ้
เพชรเป็นเครื่อง
ใช่
เคยได้ยิน
สำอาง
ค่ะ
เคยได้ยินแต่ว่ากรอด้วยอัญมณีกรอหน้าด้วยอัญมณีแต่อัน
อ
อ๋อ๋
อ
นี้มันไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เลย
ค่ะที่อยู่ในขวดแบบนี้เห
โอ้โห
ถูกต้องค่ะเนื่องจากว่าใช
รอคะเออคือตัวนี้เหรอคะ
มีไน่รัลนะคะ
ใช่เนื่องจากว่าตัวสารสกัดจากเพชรเนี่ยนะคะจะมีความแข็งแรงที่สุดที่สำคัญก็คือืเวลาเราใช้กับผิวหน้าเนี่ยมันจะช่วยไปกำจัดพวกเซลล์เก่าๆ
อ ม
อืม
ให้หลุดลอกออกไปได้อย่างแข็งแรงและที่สำคัญเนี่ยนะคือใช้แค่ครั้งเดียวมัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เปรียบเสมือนการดีท็อกซ์ผิวอะ
อ
เหรอ
เหมือนืการล้างหน้า100
ม
ครั้ง
ฮะ
โว
จ้ริงๆกับการใช้แค่เพียง1ครั้งหรือว่า1หยด
เหรอคะ
ค่ะ
นอกจากสารสกัดจากเพชรแล้วอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Amazing มาก ๆ เลย
เออ
ค่ะ
คือสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม
เออ โอ
ตัวนี้ช่วยอะไรคะ
้
ตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยนะคะคือ
ค่ะ
หลักการของเขาก็คือเขาจะเป็น live cell ที่พอเราใช้เข้าไปครั้งแรกปึ้ง มันจะมีคุณสมบัติเข้าไปจดจำรหัสพันธุกรรม
อื
โอ้โห
หมายความว่าหน้าใครหน้ามันเลยที่มีปัญหาไม่เหมือนกัน
ม
โอ้โหดูไฮโซมาก
ทำไมมัน
จริง
เก๋อย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
ๆ นี่ไงเขาถึงบอกเป็นตัวที่จากสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นนะที่เป็นลิขสิทธิ์อันนี้ Live Cell ตัวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ Live Cell
คือพอใช้เข้าไปปุ๊บ สมมติว่าเรารู้ว่าใบหน้าเราเนี่ยหมองคล้ำเซลล์ตรงนั้นเหี่ยวเซลล์ตรงนี้ย่น
มันจ
หรือว่ามีเม็ดสีตรงไหนที่กระดำกระด่างไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
เขาจะเข้าไป
ำอืมอืม
จำรหัสพันธุกรรม หมายความว่าครั้งแรกเขาจะใช้เวลาในการหาก่อนเขาไป
อืม
อ๋อ
ซ่อมแซม แต่พอครั้งต่อไปเข้าไปปึ้งเขาจะไปตรงจุดนั้นเลย
โอ้
ที่มีปัญหา
ที่มีปัญหาทันทีโดยที่ทำให้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้อง
โอ้โห
ใช้เป็นหนึ่งหยด แล้วมันจะเสียของไปกับตรงนู้นตรงนี้
อ๋อโอ้
คือเข้าไป
ไม่
โห
เนี่ยเข้าไปซึมซาบได้อย่างรวดเร็วทันที
โอ้โหเดี๋ยวนี้นี่มันมีนวัตกรรมอะไรล้ำยุคจริงๆเนาะ
ค่ะ โอ้ละเอียดมากเลยนะละเอียด
ถูกต้อง
เนาะ
จริงๆอ่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะคือ
ค่ะ
ใช้ครั้งที่ 2 จะเท่ากับว่าคุณได้รับผลจากตัวซีรั่มตัวนี้ถึง 100%
อื
ค่ะ
มนี่คือจดลิขสิทธิ์มาเลย
ซึ่งเขาจดลิขสิทธิ์นี้จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ว้าว
อ๋อนี่คือเป็นสินค้านำเข้าเลยใช่ไหมคะ
Life Cell ถูกต้องใช่
ค่ะ
ชื่อว่านะคะคุณผู้ชมค่ะไนรัน
แล้วค่ะ ไนรัน
ไดมอนด์พลัสเซรั่มไม่อยากจะบอกเอิร์กเลยว่านั่งคลำอยู่นานหาวิธีเปิดไม่เป็น
Plus Serum ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
พูดแล้วก็อายนิดนึงช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
มันต้องเป็นตัวกดค่ะ
เขินน่ะ
มันจะเป็นตัวเดี๋ยวนะคะ
ออกไหมคะ
ค่ะ พี่ก็ไม่กล้าใช้แรงไงกลัวกดแรงไปแล้ว
อันนี้อาจจะเป็นนี่
อ่านี่
เดี๋ยว
อย่างนี้ค่ะมาแล้วมา
ไงมันหมุนมันหมุนมันหมุน
อ๋อ มันต้องหมุน
แล้ว
โอเคแล้วหัว
ถูกต้องพอ
ค่ะ
ไฮโซมากเลยของสวิสใช่ไหมคะแอบดูเนื้อนิดนึงได้ไหมคะ
หมุน และใช่ลักษณะ
อันนี้
ได้เลยเนื้อจะเป็นใสแล้วมีประกายเล็ก
อืม
ๆ เพราะว่าเขามันเป็นประกายเหมือนเพชรอย่างนั้นนะคะ
พี่สอนเอามาลองด้วยกัน
อ๋ออ่ะลอง
มาลองกันดู
เนี่ยลอง
<laughs> มือเราจะสุขภาพดีมากค่ะ
นอก ต้องบอกว่า Life Cell ตัวนี้นะคะนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์และไนรันเป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยที่ได้ลิขสิทธิ์นะคะ
ว้
อ๋อ
ซึ่งตัวสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยเป็นตัวที่
าว
Amazing ซึ่ง
ใช่มัน Amazing มาก
ตัว อื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเครื่องสำอางยี่ห้ออื่นเราจะไม่ค่อยเคยได้ยินไม่ค่อยมี
เออ
ไม่มีเลยอะ
ไม่เคยได้ยินเนาะ
ค่ะ
ไม่มีเลยอะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องเป็นตัวพิเศษมาก
น้อยมาก
และเมื่อใช้เข้าไปแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเขาจะไปช่วยสร้างเซลล์เก่าให้ ตึงขึ้นกระชับขึ้น
อ
อ๋อ
ื
และเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่มันจะแข็งแรงกว่าเดิม
ม
อ๋ออย่างนี้ผลโดยรวมนะคะเอิร์กสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้ไปเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณสักกี่วันเห็นผลแล้วก็เห็นผลที่เปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างโดยรวม
จริงๆแล้วเนี่ยสักกี่วันเห็นผลเอิร์กว่าใช้แค่เพียงแบบอาทิตย์2อาทิตย์ก็เริ่มเห็นผลแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ว่าตัวที่เห็นผล
เออเร็วเนาะ
โดยรวมอย่างชัดเจนนะคะพวกริ้วรอยหนึ่งใครนะที่หน้าแบบหมองคล้ำอะ
อืม
ค่ะ
หน้าประเภทเหมือนแบบโอ้โหมี
อืม
โดนลงของมา
หรือ
หน้าแบบว่า
<laughs>
ประเภทคุณสะสมเซลล์เก่าไว้เต็มหน้าโดยที่คุณไม่เคยที่จะล้างผลัดมันออกไปหน้าจะ
เยิน เออ
ค่ะ
อ๋อ
ใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันดับที่
อ๋อ
อืม
2ตัวริ้วรอยต่างๆและโดยเฉพาะใครที่พวกมีสีผิวไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะพวก
เออ
ตัวนี้ก็จะช่วย
ตกกะอะไรอย่าง
จุดด่างด
ใช
นี้ใช่
ำ
่
ไหม
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยน่าใช้เนอะ
ด้วยตามอายุบางครั้งเนี่ยเม็ดสีมันจะเปลี่ยนไปนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะใช่ใช่
บางครั้งไม่ได้ทำอะไรนะแต่หน้าเอ๊ะเหมือนมีกระมีเม็ด
ใช่
มันฝ้ามา
ใช่
ขึ้น
ไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
ถูกต้องเนี่ยค่ะที่จะดีขึ้นนอกจากนั้นมันมีวิตามินซีซึ่งสูงถึง
เออนะ
89%
โอ
ตัวอื่นๆเนี่ย
อ๋อ
้
เครื่องสำอางยี่ห้ออื่นเขาใส่เหมือนกันนะแต่เขาใส่
สะกิดลงไปนิด
อืม
20-30 ใช้นิดเดียว
นึงอย่างนี้คืออันนี้เข้ม
เออ
แต่นี้พอ
ข้น
89% เนี่ยมันจะเข้าไปช่วยยับยั้งการเปลี่ยนสีของเซลล์ผิวอีกด้วยก็หน้าก็จะเรียกว่า
โอ้มันซึมเร็วมากเลยนะ
ขาวใสแบบอมตะนิรันดร์กาล
โอ้โห <laughs> ไม่น่านะคะดูหน้าคุณเอิร์กนะกล้องลองซ
ถึงได้สตาร์ฟไว้ขนาดนี้
ูมมาใกล้หน้าดีจริงๆนะคือเนี่ยพี่มองพี่รู้เลยว่าเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นเลยเหมือนใช้แป้งทูเวย์หรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะดูมันบางมาก
ไม่มี ใช่ ทาแป้งน้อยๆค่ะ
ใช
เลยคือ
บางบาง่แล้วเป็นคนไม่มีโบท็อกซ์ไม่มีอะไรนะเพราะว่าเนี่ยดูสิ
ไม่อย่างนั้นยิ้มไม่ไปแล้วไม่อย่าง
เอ
ยิ้มย่นขมวด
นั้นยิ้มไม่ได้แล้ว
อ
นี่ยังขมวดคิ้วได้นะคะนี่นะคะ
คิ้วอะไรได้ ทำได้ทุกอย่างกลัวค่ะเป็นประเภทกลัวเจ็บกลัวเข็ม
โอ้
เออ
ก็เลยไม่ค่อยกล้าเสี่ยงที่จะใช้พวกสารเคมีหรือว่า
ค่ะ
นวัตกรรมความงามที่ประเภทต้องลงมีดลงเข็มอะไรเงี้ยกลัว
อ๋อแต่
ใช่
เราก็จะใช้แบบ
หน้าดีจริงๆ
เป็นทางออกที่ดีเลย
นี้ ใช
ค่ะค่ะ
นะเอาเราเวลาเหลือน้อยมากแล้วค่ะวันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากสำหรับคุณผู้ชม
่ใช่
Morning Club กันบ้างคะพี่เอิร์กค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ไหนๆมารายการ Morning Club
ถูก
นี่มาเจอ
แล้วนะคะ
ต้อง
พี่สอนด้วย
เราก็คือจะมาแบบเป็นเซตในราคาพิเศษเลยจะได้แบบดูแลผิวหน้าได้อย่างครบชุด
<laughs> ว้าว
เป็นเซตนี่คือ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้อยู่ในกล่องนี้
ค่ะเซตเรียกคือเซตที่ 1 หรือว่าเซต Detox นะคะ Detox ก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมีตัว ไนรันไดมอนด์ Plus Serum 1 กล่อง 1 กล่องจะมี 2 ขวดนะคะ
อ่า
อ๋อ
แถมฟรีก็คือโฟมล้างหน้า Detox 1 หลอด
ค่ะ
แล้วก็ใช่ใช่ซึ่งทั้งเซตเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
คือนี้ ค่ะและอันนี้คือ
4,900 บาทนะคะแต่ว่าเซต
ค่ะ
Detox จะพิเศษแค่เพียง 2,100 บาทเท่านั้น
โว้
2,100
2,100 บาทนะคะ
2,100ได้ไปทั้งเซตแบบนี้เลย
ได้ทั้งเซตก็คือได้ Diamond Plus Serum แล้วก็ได้ตัวล้างหน้าที่เป็น
สามอันสามชิ้น
Detox 1 หลอดนะ
โอ้โห
แต่อีกเซตหนึ่งเราเรียกว่าเซตที่ 2 หรือว่าเซตสุดคุ้มเซต
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็จะมีตัว ไนรัน Diamond Plus Serum 1 กล่องมีครีมกันแดด Tourmaline นะคะตัวครีมกันแดดเนี่ยค่ะจะเป็นตัว
ค่ะ
ตัว
สีชมพู
อ๋
นี้นะคะ
แล้วก็
อ
ค่ะ
โฟมล้างหน้าทัวมารีนอีก 1 หลอดนะคะ
ค่ะอันนี้
โอ้โห
พิเศษเซตนี้แค่เพียง
อ๋อ
2,500 บาทเท่านั้น
สุดคุ้มจริงๆ
โอ้โห
ใช่ใช่แล้วตัวกันแดดนี่ต้องบอกว่าพิเศษมากนะเพราะว่า
โอ้โห
ค่ะ
สามารถซับระหว่างวันได้ด้วย
คือทาซ้ำได้
ค่ะ
คือแต่งหน้าแล้วก็ทาซ้ำได้โดยที่ผิวหน้าไม่หลุดลอก
อย่างนี้
โอ้โหอ่ะหมายเลขโทรศัพท์สักนิดนึงค่ะโทรศัพท์
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นแล้ว 088 50 50 100 จำง่าย
สินค้าได้ที่ไหนบ้าง เออ
088 50 50 600
600
0895597524 นะคะ แล้วก็
ค่ะ
0819984655 ค่ะ
เราไม่ได้บอกหวยแต่อย่างใดนะคะ เราบอกเบอร์ให้คุณโทรไปเพื่อที่จะสั่งสินค้าดีๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
พูดถึงได้
พยายามเอาเบอร์ง่ายๆไง
เซรั่มเพชรนะมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
โอ้
ได้ 2 ขวดคือกล่องหนึ่งมี
เออ
2 ขวดตกขวดหนึ่งนี่พันนิดๆ
ใช่
ใช
แต่ว่าได้ข่องแถมไปเต็มเลย
ถูกต้อง
โอ้โ
ใช่ใช่
ก็มีทั้งเซ็ตสุดคุ้มกับเซ็ตที่
ฮ
ก็ 2,000นิดๆอ่ะ
ราคาย่อมลงมาหน่อย 2,000 นิดๆเนอะแต่ได้
เออโอ้โฮมันคุ้มมากเลยนะ
เซรั่ม 2 ขวดเลย
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้นะคะเราได้เคล็ดลับดีๆจากคุณเอิร์กพรหมพรใครอยากจะแบบว่าย้อนผิวให้กับแบบว่าไม่ยอมให้กาลเวลามาทำอะไรได้
อะ ค่ะ ค่ะ
สงสัยจะอยู่อย่างนี้ forever ตลอดไปนะเนี่ย
อยากค่ะ
<laughs>
อยากนิดนึง
เนอะเดี๋ยวตอนสัก
ก็เหมือนเพชรไงเพชรเนี่ย
โอ
เอ
forever
้จริงค่ะ
อเนาะอา
ใช่ไหมเออ
สวยอมตะนิรันดร์การวันนี้มีคุณเอิร์กมายืนยันตรงนี้คุณผู้ชมเอาเคล็ด
ค่ะ
ค่ะ
ลับนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้จะบอกว่าไนลั่นจะลาไปก่อน
หมดเวลา
Morning
<laughs>
แล้ว
Club อินมาก
หมดเวลา
Morning Club ลาไปก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ